สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ มีเวลามานั่งบ่น ลำพึงลำพัน เป็นเสียงเพลงบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ ฟังฟังกันไป <laughs> วันนี้ก็จะพูดถึงว่า ใครมีวิธี ดูคนยังไงนะครับ ว่ามันน่าเชื่อถือไหมนะครับ ดูกันที่คำพูดหรือว่าดูอะไรนะครับ ก็ฟังฟังกันนะครับ คำพูดจาของคุณ ใครจะเอาอะไรมาวัดความจริงใจ มีอะไรบ้างไหม วัดใจของคุณ ต้องเตือนกันไว้ให้เข้าใจ อย่าหลงเชื่อใครให้ง่ายได้ต้องเตรียมใจ เจอคน ที่หลอกลวง กว่าจะรู้สึกตัว ตัวทั้งตัวหัวใจมอบให้เขาไป หมดแล้ว หรือเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด กับคำว่าเราไม่ทิ้งกันเราจะสู้อดทนไปด้วยกันแต่สุดท้ายใครลืมสัญญา คำพูดจาของคุณ คงต้องใช้เวลาทดสอบความจริงใจ ดูคนให้ดูที่การกระทำ